ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็มาตัดต้นพันธุ์ หญ้าหวานไป เตรียมเพาะ เตรียมบ่มไปปลูกนะครับผม ครับ อันนี้ต้นพันธุ์ที่ตัดแล้วก็แช่น้ำไว้ชั่วโมงแล้ว แล้วก็เอาใส่ถุง ก็จะบ่มไว้ประมาณ2 คืน หญ้าหวานของผมนี่ประมาณสัก อายุ ปีหนึ่งครับผม ต้นจะค่อนข้าง แก่แล้วก็มีความยาว ถ้ายืนเทียบสูงก็ประมาณเมตรกว่าๆครับผม ต้นหนึ่งก็ตัดได้เยอะอยู่ครับ ที่ตัดไว้แล้วยังไม่ ได้แช่น้ำ ก็ไปเตรียมแปลงไว้แล้วครับผม อีกแปลงหนึ่งอันนี้เป็นที่เพาะไว้เฉยๆครับผม เพราะว่าตอนนั้นผมไปส่งต้นมันแล้วก็ เอามาปลูกไว้ ครับปรากฏว่ายังไม่มีวัว ตอนนี้มีวัวมีแพะแล้ว ก็เลย จะขยายพันธุ์เอาไปปลูก เพื่อจะเลี้ยงวัวเลี้ยงแพะของตนเองที่มีอยู่ครับผม เพราะว่าโปรตีนของเขาค่อนข้างสูงครับหญ้าหวานอิสราเอล ก็เพิ่งจะลองขยายปีนี้เป็นปีแรกครับผมหลังจากที่ปลูกไว้นี่ก็ไม่ได้ตัดเลยครับ ปลูกไว้รอให้เขาแก่เพื่อจะขยายพันธุ์นี่แหละ ต้น ทิ้งไว้ปีหนึ่งเนี่ยยาวแล้วก็ทนแล้งได้ดีด้วยครับ หน้าแล้งที่ผ่านมาก็ ไม่ตาย ครับ ก็จะลองขยายดูครับว่าจะเป็นยังไง แช่ต้นพันธุ์อยู่ประมาณสักชั่วโมง ไม่เกิน2 ชั่วโมงนะฮะ แล้วก็เอาใส่ถุงจะบ่มไว้ ครับ ปล่อยให้รากเขางอกหน่อย แล้วก็จะเอาไปลงแปลงครับผม ยังไงก็ฝากแฟนเพจติดตามด้วยนะครับผม สำหรับการปลูกหญ้าหวานอิสราเอลครับผม เป็นแปลงทดลองแล้วกันครับผม พื้นที่ห่างจากตรงนี้ไปหน่อยหนึ่งครับผม เดี๋ยวยังไงผมจะมาอัปเดตวิดีโอให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอยู่เรื่อยๆนะครับผม สำหรับหญ้าหวานอิสราเอลของผม ซึ่งเป็นการทดลอง แล้วก็อันนี้คือทดลองปลูกก็ถือว่าได้ผลผลิตดี แล้วก็อันนั้นเอาไปขยายเป็นแปลงจำนวนเยอะครับผม ยังไงขอบคุณแฟนๆที่ติดตามด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ เดี๋ยวผมจะไปเตรียมแปลงก่อนครับผม ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านครับที่รับชม โอกาสหน้าจะมาอัปเดตวิดีโอให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอีก สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ